ถ้าคุณเป็นแบบฉัน คุณสอบตกเรื่องการหาอาหารให้ครอบครัวของคุณ ในเรื่องของสารอาหารที่พวกเขาต้องการเพียงพอต่อวัน และในการที่ไม่ให้พวกเขารับประทานอาหารขยะ องค์การอาหารและยาแนะนำว่าควรทานผักผลไม้ให้ได้5 ใน 9 ส่วนของอาหารที่ทานในทุกๆวัน แต่ที่สำคัญก็คือลูกๆฉันทานอาหารขยะ แทนในส่วนนั้น และฉันก็ละอายใจที่จะพูดมันออกไป แต่นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าลูกๆของฉันรับประทานอาหารขยะมากแค่ไหนในแต่ละสัปดาห์ <laughs> แย่ที่สุดก็คือฉันเอง ดูสิคะ เห็นแล้วก็รู้ว่ามันเป็นของที่ทำให้เกิดโรคเบาหวาน แต่สิ่งเหล่านี้กำลังจะจบลงในเดือนนี้ ใช่ค่ะ ครอบครัวของฉันกำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ร่างกายของเราต่อสู้มามากพอแล้วใช่ไหม ต่อสู้กับมลภาวะในอากาศ ความเครียดที่เพิ่มขึ้น สารเคมี สารพิษที่มีอยู่ในทุกที่รอบตัวคุณ ทุกวันนี้แม้แต่อาหารที่มีประโยชน์อย่างผักและผลไม้ ก็ยังถูกตกแต่งพันธุกรรมจากน้ำมือของมนุษย์ และตบท้ายด้วยอาหารขยะแบบนี้ และไม่แปลกเลยว่าอเมริกากำลังเผชิญกับวิกฤตปัญหาสุขภาพ ปัญหาต่างๆ เหล่านี้กำลังขโมยสารต้านอนุมูลอิสระไปจากร่างกายของคุณ ดังนั้นต่อจากนี้คือหน้าที่ของฉันค่ะ ที่จะให้ทั้งครอบครัวของฉันเป็นผู้แนะนำสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุด ในทุกๆวันค่ะ แต่ฉันจะได้รับการยินยอมจากพวกเด็กๆ ที่ติดอยู่ในการทานอาหารพวกนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันทำอาหารสุขภาพในมื้อเย็น โต๊ะอาหารก็กลับกลายเป็นเหมือนสงคราม ขอแนะนำ Vternal จากวาสโย เป็นผลิตภัณฑ์ที่อุดมไปด้วยส่วนผสมของสารต้านอนุมูลอิสระและโพลีฟีนอล อุดมไปด้วย superfruit ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระกว่า 10 ชนิด กลูตาไทโอน ไฮโดรไลซ์คอลลาเจน และโคเอนไซม์ Q10 ว้าว รู้สึกดีจัง เพียงแค่ทาน Vternal วันละซอง ก็มีปริมาณเพียงพอสำหรับต้านอนุมูลอิสระ ฉันรู้ว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ ด้วยสารอาหารมากมายขนาดนี้มันต้องรสชาติไม่อร่อยแน่ ฉันหมายถึงไม่มีทางที่เด็กๆจะดื่มอะไรแบบนี้ได้เลยจริงไหม มาลองดูกัน
ตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมืองและมีกลุ่มผู้ทดลองสินค้ามากมายนะคะ เรามาดูกันว่าผู้คนเหล่านี้ชอบรสชาติของ Vternal ไหม ลองชิมดูแล้วบอกได้ไหมคะว่ารสชาติเหมือนอะไร
น่าจะรสชาติดีนะลองเปิดดู
หวังว่ามันจะอร่อย
ถ้าผมไม่ชอบผมบอกได้เลยนะ
ได้ค่ะ
โอ้อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจังเลยค่ะ
มันอร่อย
ฮะจริงเหรอคะ
ใช่ใช่ผมอยากจะบอกว่ามันเยี่ยมมาก ไม่อยากเชื่อเลย
มันอร่อยมากเลยค่ะ รสชาติเหมือนผลไม้จริง ๆ เลย
มันเยี่ยมเยี่ยมเลย
มันผลไม้ค่ะ
มันดีต่อสุขภาพ
มันอร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รสชาติเหมือนอะไร
หนูไม่รู้ค่ะ
จริงๆแล้วมันก็อร่อยดีนะ
รสชาติเหมือนอะไร
โยเกิร์ต
เหรอ
ใช่เลยเหมือนสมูทตี้
รสชาติดีมากเลย
อร่อยอะออกรสเหมือนบลูเบอร์รี่แล้วก็มีเบอร์รี่อื่นๆด้วย
หนูจะดื่มทุกวันไหม
ใช่เลย
มันคล้ายๆกับแต่ก็เหมือนกับคือแบบว่ามันเยี่ยมนะคะ
ผมชอบ ที่จริงมันดีต่อสุขภาพนะครับ
<laughs> มันดีใช่ไหมคะเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่
ดีแบบนี้คุณจะดื่มทุกวันไหมคะ
อ๋อแน่นอน
ว้าวนี่มันยอดเลย
รสชาติมันเหมือนโยเกิร์ตแต่ก็ไม่ใช่ฮะ
หนูจะกินผักนี่หรือว่าหนูจะกินแบบนี้คะ
หนูไม่ชอบทานผักค่ะ
อันนี้ของจริงเยี่ยมมาก
อยากกินอีกอันนึงฮะ
คุณมีอีกไหม
<laughs> ค่ะ
อร่อยมากเลย คุณน่าจะลองนะมันอร่อยจริงๆ
รสชาติเหมือนผลไม้มากเลยอะทำไมฉันจะไม่ชอบล่ะทานได้ทั้งวัน
รสชาติมันเหมือนผลไม้จริงๆค่ะ
จริงๆแล้วตอนแรกคิดว่ารสชาติจะไม่อร่อยนะคะเพราะคุณบอกว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระมากมายในหนึ่งซอง
คุณชอบใช่ไหมคะ
ทำไมฉันจะไม่ชอบฉันทานได้ทั้งวันเลย
รสชาติผลไม้แบบเปรี้ยวๆอร่อยมากเลยล่ะค่ะดีมากเลยล่ะ
รสชาติมันออกหวานๆเปรี้ยวๆนะครับมันเยี่ยมเลยล่ะครับ
มีอีกไหมคะจริงๆนะอยากชิมอีกซองนะคะ
คุณคิดว่าเด็กๆจะดื่มเจ้านี่ได้ไหมคะ
แน่นอนเด็กๆทานได้สิคะ
อร่อยแม้แต่เด็กตัวเล็กๆก็กินได้
พวกเขาคงจะคิดว่ามันเป็นเหมือนขนมเหรอนะ
จาก1 ถึง 10ให้คะแนนเท่าไหร่
ผมให้10เต็มเลยครับ
คุณจะดื่มมันทุกวันไหม
ใช่ถ้าคุณมีอีกผมก็เอาอีกอันนึงนะ
ขอกินเลยได้ไหม
ใช่เห็นไหมว่ามันได้ผลจากที่ผ่านมาเราทดสอบกับผู้ทดลองกว่า100คนไม่มีสักคนเลยนะคะที่ไม่ชอบ ดูเหมือนว่าทุกคนจะชอบรสชาติของ Vternal ค่ะ
ที่สำคัญก็คือสุขภาพเด็กๆของคุณซึ่ง มันสำคัญมากกว่าคุณและฉัน สารพิษที่กล่าวถึงเหล่านี้ทำให้สารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเราลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งนำไปสู่สัญญาณแห่งริ้วรอย และความอ่อนเยาว์ของคุณที่ลดลงใช่ไหมคะนี่คือเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่ฉันดื่ม Vternal ไม่เพียงนำส่งสารอาหารอย่างยอดเยี่ยมแต่ยังช่วยให้ฉันรู้สึกดีที่สุดจากภายในค่ะด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและคอลลาเจน ช่วยในกระบวนการฟื้นฟูเซลล์ค่ะ และดีที่สุดก็คือเทคโนโลยีไลโปโซมอันล้ำหน้าที่อยู่ระหว่างการจดสิทธิบัตรคุณจะรู้สึกได้ถึงการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมอย่าเสียเวลาไปอีกวันที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณและลูกๆของคุณ ค้นพบความแตกต่างไปกับ Vternal ที่วาซโยเท่านั้นค่ะ